มันจะเป็นมัน เอาไหมคนทอยมันเป็นมันนะลูก จริง ตอนนี้เราซื้อไปเยอะแล้วลูก อ้าว เอาไม่ใช่ ก็ไอ้เครื่องจะดึงมาอย่างนี้มาถอยมาดันมาปั๊บ ถูกไหม เอาเขาถอยอย่างนี้มาเนี่ยแล้วดึงปั๊บอ้าว อะไรแก จะบ้าไง หัวเราะอะไรไม่มีเหตุผล เออ นะ เฮ้ยจะ อะไรลงนั่งคุยเรื่องอะไรเนี่ย เอาชอบแต่งตัวไปตามแต่งตัวแบบคนใฝ่ดีมันจะดี กางเกงนะอย่าไปซื้อกางเกงโหล ตัดแล้วมันจะพอดีพอดีป้าพอดีพอใส่แล้วบุคลิกจะดีไม่ใช่ใส่แล้วนะ ชายกางเกงไปกองกับรองเท้า แล้วเวลายืนแล้วเนี่ยมันไม่เหมาะกางเกงนะ tailor เนี่ยฝรั่งเนี่ยคำว่า tailor เนี่ยผู้ดีเขาทอดนั้น เขาบอกว่าเขาต้องวัดตัวนัดมาดูตัวตัดแล้วมันจะพอดี เออไอเราซื้อกางเกงโหลกางเกงโหลมันเหลือ ใครเขาเลือกก่อนก็เหลือมาถึงเราว่าจะมาถึงเราผ่านกี่มือเอามันเป็นยี่ห้อยี่ห้อคนไม่ใช่ยี่ห้อเกงอย่าเอายี่ห้ออื่นมาเชิดชูตัวเรา เอาบุคลิกภาพมาเชิดชูตัวเรา เออ เชิดชูตัวเราแต่งให้มันเรียบร้อยอย่าไปต่ำถึงแต่งเรียบร้อยไหมถึงแต่รองเท้ากันเราชะลอไม่เป็นไรลูก อ่าบางคนเอ๊ะ ทำไมได้จะคุณใส่รองเท้าแบบนี้ เอ่ออันนี้ตอนชะลอตราช้างดาว อ่าอ้าว คู่ละเท่าไหร่ตราช้างดาวเดี๋ยวนี้ ฮะ อันนี้พันสามร้อยห้าสิบ เอ้ยพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทคู่นี้ เราต้องจ้างรถไปซื้อที่อ่างทอง กรุงเทพไม่มีขาย แพงมาก ปกติมาบ้านนอกจะไม่ใส่เพราะว่าเดี๋ยวหาย ใส่เฉพาะในกรุงเทพกับไปต่างประเทศเท่านั้น เอาจริงๆบ้านนอกเนี่ยนะเราไปจอดตามร้านตามบันไดวัดสิไปแล้วกู ลงจากรถแล้วไปวัดบ้านนอกนะไม่เอารองเท้าลง อ่าเดินเอารองเท้าลงเอาลงหายฮะ เออ แล้วใส่ไปไหนถ้าเรามีบุคลิกภาพดีนะมันดูดี มันไม่ใช่อ่าไม่ใช่แต่งตัวไฟต่ำแล้วคนจะมองแต่งตัวเป็นไฟดีมันสุภาพเรียบร้อย เนี่ยใส่ไปต่างประเทศมาแล้วเนี่ย ลุยมาทั่วยุโรปแล้วตชดเนี่ย อันจริงๆอ่ะเออตชดเนี่ยอ้าว เดี๋ยวครับ ท่าน อะไรอยู่ รถทงประตูเข้ามามามารับ ท่านมาต่างประเทศท่านใส่รองเท้าอะไรมาเนี่ยตชด ตชด ไม่ใช่ ท่านใส่มาได้ยังไงเอ้าใช้นิ้วตีนคีบมา มันเรื่องง่ายๆ How to use slipper จะใช้นิ้วตีนคีบปะ ไม่ใช่จะพูดไปเล่นกันได้นะ อายเขาอายทำไม มันเป็นรองเท้าในฝันและกันฉันลืมตัว เป็นรองเท้าในฝันคือฉันเป็นเด็กฉันเป็นคนจน The poor family แปลว่าจน จน ต้องเช็คมันมาอย่างหนักจนจน ไม่มีรองเท้าใส่ ได้ใส่คู่แรกๆนะอายุสามสิบสี่สิบห้าก็ราคาสี่บาท ถ้าหน้านี้หน้าฝนเดินตามริมคลองนะ ดินเปียกนู่นโดนรองเท้าอยู่นี่หูติดไปกับดินเรา กลับมาตามมันแล้วต้องหิ้วมันไปแล้วต้องไปเอาแขนงไผ่มายัด เสียบฉีกข้างบนอีก เออ แล้วมันเป็นยังไงล่ะโยม ถ้าไปซื้อคนละเจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้าเนี่ยโยมทำงานกี่วันที่จะเหลือเจ็ดพันห้า จะติดกันเทศเจ็ดพันห้าแต่ละคนไหมเนี่ยมาครั้งเนี้ยอ้าวถ้าห้าร้อยคนเจ็ดพันห้าได้เท่าไหร่เอาถ้าคนละหมื่นได้เท่าไหร่เงินก็ได้เยอะอย่าเอาเรื่องรองเท้าดูบุคลิกทั้งตัว จริงๆนะฉันอยากจะได้สีแดง อ่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีขาย อ่ามีไหมลูก เบอร์ตชดนะ เบอร์เก้าขึ้นนะลูก อนุนะไม่ค่อยเจอลูก ไอ้ถ้าเบอร์สิบมันใหญ่ไปหน่อย ตีนกรรมกรลูก ตีนเล็กๆลูก ตีนเล็กๆเตะไม่หนักแต่ฉีกแรง เออถ้าเจอแล้วนะแล้วจะทำบุญนะ เบอร์เก้าขึ้นสีแดงครับ อ่าไม่ใช่จะทำบุญนะแล้วเธอเขียนจดหมายมาแล้วลูกจะส่งพระ นะมาให้ตอบแต่เพราะที่อยากจะใส่สีแดงเพราะหนึ่งชื่อเดียวกัน สองใส่แล้วเป็นผู้ดีตีนแดง เรื่องจริง พอใส่แล้วภูมิใจพอโทรไปเบอร์ลินเนี่ยนะ ขึ้นไปศูนย์การค้าที่แพงที่สุดนะที่มันมีแต่กระเป๋าหยิบแล้วก็ตั้งสี่หมื่นห้าบาท มันมีช่างภาพคนนะห้องนี้ต้นยาวคนนี้ เออมันวิ่งตามฉันคนเดียว ตามถ่ายรองเท้า เออผมอย่างนี้นะ เอาพระบอกว่าอาจารย์อาจารย์ไอ้ช่างภาพมันวิ่งตามอาจารย์ตั้งแต่ชั้นล่าง ขึ้นไปในชั้นสูงสุดนะไปดูสินค้าตรงไหนก็ตามมาถ่ายรองเท้า เออถ่ายตัวเลือดถ่ายรองเท้าเนี่ยทุกอย่างก้าวมันกดแคลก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  เออแล้วการไม่ยุ่งกับมันนะ แล้วทำมัน มันชี้ที่รองเท้าเนี่ยมันชอบ มันชอบ เรื่องก็แต่งตัวมันดีลูกเออทำให้ดู เอามันดีนะเออ แล้วเคยใส่แบบยี่ห้ออื่นแบลลี่น่ะคู่ละเจ็ดพันห้าสมัยก่อนนะไปอิตาลีน่ะแล้วไอ้ก็ใส่รองเท้าสังฆทานไปคู่ละสามห้าบาทพอลงปุ๊บฝนมันตก ฝนมันตกมันก็เปียกซึมน้ำหลุดคุณปอประตูน้ำบอกเลยคุณเดี๋ยวไปเอารองเท้า เบอร์อะไรเราบอกนี่เขาซื้อมา รองเท้าหนังเฮียคู่เท่าไหร่เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้าเมื่อสิบแปดปีที่แล้ว โอ้โหใส่มาแล้วไม่เคยมองหน้าคน เดินดูแต่รองเท้า เจ็ดพันห้าตรงไหน มันก็รองเท้าแตะแบบบ้านเราเนี่ยหนังแบบบ้านเราเนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นหนังที่อะไร ไม่ใช่แขก เออแล้วพอใส่ไปแล้ว แอร์ไม่มองเลยลูกอีตอนไปใส่รองเท้าเนี่ยแอร์นี่คนนั่ง first class นะ พอไปแล้วพอไปเที่ยวต่างประเทศมันหน้าหนาวนี่ลูกก็ต้องซื้อแบลลี่แล้วก็ไอ้แว่นตาก็ต้องซื้อแว่นตาแล้วแว่นตาที่กันหิมะใช่ไหม ที่มันเคลือบมาหน้า คือมองมาข้างนอกไปมันเห็นแต่เขามองจากข้างนอกมองมองจากข้างในเห็นนะแต่มองจากข้างนอกเขาได้การสะท้อนหิมะ โอ้โหยังหล่อแล้วลืมถอด พอเดินมันจะขึ้นเครื่องบินนะแอร์มองเนี้ย แต่ใส่รองเท้าคนนี้แอร์ไหวเลย เออเราเลยกลับมาวัดนั้นเอาไป มันเป็นความระยำที่ติดตัวเราเอาแว่นตาแว่นตาแจกไปพระมันดีใจ เออแล้วใส่รองเท้าแบบนั้นนะสวดมนต์ไม่เคยมีความสุข ไอ้เจ็ดพันห้าเลยลูก มันจอดอยู่ตรงบันได อิติโสภะคะวาอะระหัง เหยียบของกูอีกแล้ว ร้อยคนเหยียบร้อยครั้งมันเจ็บปวดนะ ไอ้ที่เจ็บปวดคือผู้ชายมันใส่ไปสักไปเข้าห้องน้ำ ไอ้หาแล้วสะบัดไปลงตรงนู้นลงบนหลังรองเท้า แล้วต้องมาเช็ดเยี่ยวมันอีกนะ เออแต่ใส่รองเท้าแตะไม่มีใครหยิบ สบายลูกแต่ขอให้บุคลิกทั้งตัวดีเครื่องแต่งตัวสำคัญ นะเพราะฉะนั้นอ่านี่ชอบปวดลำแข้งขาเด็กผู้หญิงนี่ก็ชอบปวดลำแข้งขาสมัยก่อนเนี่ยเขาโชว์หัวสมอง แต่เด็กเดี๋ยวนี้ชอบโชว์หัวกบาล ถูกไหม คนสมัยก่อนเขาโชว์หัวสมองเทคนิคก็ละสมองที่เป็นคนไม่ใคร มันจึงเกิดละลวดลายต่างๆเดี๋ยวนี้เขาโชว์หัวกบาล สมัยก่อนเขาโชว์ฝีมือเดี๋ยวนี้เขาโชว์สีทาเล็บ สมัยก่อนเขาอวดการทำกินด้วยลำแข้งเดี๋ยวนี้ผู้หญิงโชว์เรียวขา ไม่ใช่เรื่อง นี่ชอบอวดลำแข้งขา ชอบอิจฉาคนดีใครดีกว่าอิจฉา เอกสี่ข้อชอบพฤติกรรมเบี่ยงเพศ
พฤติกรรมเบี่ยงเพศ
ชอบพฤติกรรมเบี่ยงเพศ
ชอบพฤติกรรมเบี่ยงเพศ
ชอบลวงลูกเศรษฐี
ชอบลวงลูกเศรษฐี
ชอบสร้างเรื่องบัตรสี
ชอบสร้างเรื่องบัตรสี
ชอบเป็นผีการพนัน
ชอบเป็นผีการพนัน
นี่คือวิถีชีวิต ชอบพฤติกรรมอะไร เบี่ยงเพศเดี๋ยวนี้มีตุ๊ดเยอะ อีตุ๊ดบานแหละ อ่าแล้วอีตุ๊ดเมืองไทยเนี่ยทุเรศ ใครเคยไปต่างประเทศไหมเคยไปต่างประเทศไหม เคยไปไหมครับเคยไปยุโรปไหม อ่าใครเคยไปต่างประเทศบ้างไทยยุโรปอเมริกาบ้างไม่มีผู้ชายเดินเป็นตุ๊ดเอวเข้มเอวอ่อนนะไม่มี เออตุ๊ดเข้ามาเนี่ยขาวเขียวเนื้อตัวสะอาดมาเราจะรู้กันตอนมันถือกระเป๋า เออ